เมื่อวานนี้ในระหว่างที่ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 กำลังพูดกับแม่ของทหารที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ที่ปัตตานีไปดูภาพกันก่อนนะฮะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโดยทหารของมณฑลทหารบกที่ 33 ในห้องรับรองพิเศษของสนามบินกองบิน 41 เชียงใหม่ บันทึกภาพเอาไว้นะครับ ขณะที่นางต่อมคำบุญเติมพร้อมกับญาติๆกำลังรอรับศพของทหารพรานประพล ซึ่งเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนที่สายบุรีปัตตานี และถูกคนร้ายไม่ทราบจำนวนขับรถกระบะไม่ทราบยี่ห้อกับทะเบียนเข้าประกบรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ลาดตระเวน แล้วใช้อาวุธสงครามยิงถล่มใส่จน ทหารพรานสองท่านเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ที่สุดเสียชีวิตในเวลาต่อมา
แต่สุดท้ายคุณประพลเนี่ยทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็เสียชีวิตแล้วก็เสียชีวิตทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะซึ่งร่างของอาสาสมัครทหารพรานประพลนั้นถูกลำเลียงด้วยเครื่องบิน 430 ของกองทัพอากาศมาที่บ้านเกิดก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะทีนี้ช่วงก่อนที่ศพของอาสาสมัครทหารพรานจะลำเลียงมาถึงที่เชียงใหม่เนี่ยค่ะก็เป็นเหตุการณ์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะคือระหว่างที่ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 กำลังพูดคุยอยู่กับคุณต่อมคำซึ่งเป็นแม่ของอาสาสมัครทหารพรานประพลกำลังมอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวอยู่ปรากฏว่าไฟดับจากนั้นคุณต่อมคำมีอาการก็คือชักเกร็งจากนั้นก็ลุกขึ้นยืนทำท่าเคารพแบบทหารเนี่ยนะคะ แล้วคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็บอกว่าคุณต่อมคำนั้นพูดด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปเป็นเสียงลักษณะเหมือนเสียงผู้ชายโดยพูดว่าผมขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับก่อนจะล้มลงแล้วก็หมดสติไปชั่วขณะนะคะ ก็ท่ามกลางความตื่นตะลึงของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์หลายคนรวมทั้งผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 แล้วก็รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะ ก็เป็นที่พูดจากันแล้วก็เป็นที่เชื่อกันนะคะว่าน่าจะเป็นดวงวิญญาณของอาสาสมัครทหารพรานประพลที่ต้องการมาขอบคุณผู้บังคับบัญชาผู้ที่เกี่ยวข้องที่ให้ความช่วยเหลือครอบครัวค่ะ
ประวัติชีวิตของอาสาสมัครทหารพรานประพลนั้นสังกัดกรมทหารพรานที่ 42 ซึ่งเสียชีวิตในเหตุการณ์ที่ปัตตานี ทำงานมา 7 ปีเดิมอยู่ที่สะพายย้อย แล้วก็มาย้ายไปที่สายบุรีปัตตานี แม้ว่าจะมีความเสี่ยงภัยมากขึ้นที่ผ่านมาประพลส่งเงินมาให้แม่ที่จังหวัดเชียงใหม่ทุกเดือนเดือนละ 3,000 บาท และกำลังสร้างบ้านใหม่ให้แม่แล้วก็เริ่มทำสวนลำไย ตั้งใจว่าถ้าสวนลำไยให้ผลผลิตแล้วก็จะกลับมาทำสวนที่บ้านเกิด แต่มาเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ซะก่อนโดยที่บ้านยังไม่เสร็จลำไยที่ปลูกไว้ก็ยังไม่ได้ออกผล ครอบครัวก็ต้อง เสียใจอย่างแน่นอนก็เราก็แสดงความเสียใจด้วยเนี่ยนะครับ ศพนั้นจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่สำนักปฏิบัติธรรมบ้าเหล่าที่ตำบลแม่แว่นอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่บ้านเกิด ก่อนจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ 10 มิถุนายนที่สุสานที่บ้านแม่เหีย ที่ตำบลแม่แว่นอำเภอพร้าวเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับ ทาง กองทัพก็ได้มอบเงินบำเหน็จกับเงินช่วยเหลือต่างๆในเบื้องต้นและก็จะช่วยเหลืออื่นๆในโอกาสต่อไป นี่เป็นภาพช่วงเวลาที่มีการรับศพอาสาสมัครทหารพรานประพลสมมณีวันอย่างสมเกียรติเมื่อเดินทางมาถึงสนามบินที่จังหวัดเชียงที่ท่าอากาศยานกองบิน 41 ที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็เป็นเหตุการณ์ไม่น่าเชื่อเหมือนกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ แสดงความเสียใจด้วยนะครับมา